This call is now.
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง สวัสดีจ้านักเรียน วันนี้พบกับครูอีกแล้วนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ยังคงต้องเรียนแบบนี้กันไปทุกๆวันนะคะ เราต้องเรียนรู้ฝึกฝนกันทุกๆวันนะคะ แล้วก็ยังเป็นเรื่องเดิมๆของเราที่ว่าเรียนแล้วสนุกสนานนะคะ นักเรียนไม่ลืมกันเลย คือเรื่องของ ใช่แล้วค่ะ การแก้โจทย์ปัญหาการบวกนะคะ การแก้โจทย์ปัญหาการบวกนะคะ แล้วก็วันนี้คุณครูจะฝึกฝนนักเรียน เกี่ยวกับการสร้าง การสร้าง ส่วนที่โจทย์ถามนะคะ การสร้างส่วนที่โจทย์ถาม ตอนนี้นักเรียนเริ่มที่จะ เรียนรู้การการอ่านคำ การเขียนคำ แต่เมื่อคุณนักเรียนต้องเรียนเรื่องการสร้างโจทย์ แล้วว่านักเรียนต้องฝึกเขียนโจทย์ ทีนี้คุณครูคิดว่าปัญหาที่นักเรียนหรือผู้ปกครองต้องพบคือ แล้วเด็กจะเขียนได้อย่างไร ในเมื่อเด็กยังเขียนไม่ได้ นะคะผู้ปกครองต้องคิดอย่างนี้แน่ๆเลยว่าเกี่ยวกับการสร้างโจทย์แล้วครูจะให้ทำยังไงอ่ะเด็กยังเขียนไม่ได้จะเขียนได้ยังไง คุณครูจะแก้ปัญหาให้แล้วก็จะคลายความสงสัยความกังวลให้กับผู้ปกครองนะคะ โดยการที่จะ ให้เด็กพยายามเขียนในส่วนที่นักเรียนเขียนได้ เช่นสระง่ายๆ มีอ่า เอ่อคำว่าเท่าไร คำง่ายๆ เด็กสามารถสะกดและเขียนเองได้ แต่ถ้าเป็นคำยากๆ ผู้ปกครองคะผู้ปกครองอาจคุณขออนุญาตให้ผู้ปกครองสอนเด็กๆฝึกเขียนนะคะ ไม่ใช่การบอก นะคะ หลายคนอาจจะงงสงสัยแล้ว ถ้าฉันไม่บอกแล้วฉันจะสอนลูกได้ยังไงล่ะอ่ะนะคะ ไม่ใช่อย่างนั้นเลย เราก็ให้เขาผสมคำเอาคำว่า เอ่อ คำว่า มีอยู่อ่ะมีลูกเขียนได้คำว่าอยู่เด็กเขียนไม่เป็นผู้ปกครองให้ฝึกสะกดอออะไรยอยออะไรอยสระอูสระอะไรเด็กก็ผสมไปนะคะคุณครูยกตัวอย่างให้เพื่อแก้ปัญหาการเรียนนะคะเพราะว่าเด็กป หนึ่งเนี่ยถ้าเด็กอ่านได้หมดเลย สอนง่ายมากค่ะเพราะเนื้อหาไม่ยากแต่สิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับตอนนี้คือเด็กยังไม่สามารถอ่านเขียนได้นะคะเด็กสามารถอ่านเขียนได้เฉพาะสระที่ครูสอนเท่านั้นนะคะอ้าวทีนี้เรามาดูตัวอย่างค่ะการฝึกเขียนในสิ่งที่ส่วนที่โจทย์ถาม นะคะอันนักเรียนเห็นภาพอะไรบ้างคะ เห็นอะไรบ้างเอ่ยในภาพมีอะไรนะมีอะไรคะ อ่าลูกบอล มีอะไรคะตุ๊กตาหมี อะไรนั่นน่ะนั่นน่ะเอารถนะคะเป็นของเล่นทั้งนั้นเลยแต่เป็นของเล่นอะไรรู้ไหมคะของเล่นที่ว่าซื้อแล้วเป็นราคาที่ถูกมาก เป็นของมือสองนี่ลูก เป็นของเล่นมือสองนะคะ ที่ราคาไม่แพง ไอ้ที่กลมๆอยู่อะไรคะคุณครู ที่กลมๆอยู่มันคืออะไร ห่วงยางเหรอ หรือมันคืออะไร ไม่ใช่นะคะ มันคือเงินที่เราขาย เหมือนกับว่านักเรียนเอาของ เอาฟุตบอลเก่าๆมาขาย เอาตุ๊กตาหมีเหม็นๆมาขายนะคะ บางคนติดตุ๊กตามากนะคะ หรืออาจจะเอารถที่ยังไม่พังใช้มานานแล้วเล่นมานานแล้วเอามาขาย ก็เลยเอาตังมาวางเรียงกันนะคะลูก ได้ไหมคะ อ่ะ ทีนี้ในโจทย์ถามว่าอะไรเอ่ย ในโจทย์ถามว่า อะไรคะ นักเรียนลองดูลองฝึกสะกดดูสระอะไรคะ อ่า สระอาขอ อายอ ขายนะคะ ผู้ปกครองเวลาสอนนะคะ สอนนักเรียนนี่ต้องต้องสะกดให้เขาอย่างนี้หรือเขาสะกดเอง แต่ถ้าเป็นสระยากๆ บอกเขาไปเลยค่ะว่าสระอะไรแล้วเขาจะจำนะคะ อ่าดูค่ะ อ่า อ่านว่า ขา ขออายอ ขาย ออ่างออกเสียง อขอองอ ของ ขายของ สระอือนะลูกสระอือ มอ อือ มือ ต่อไปค่ะ สองอ สอง ขายของ มือสอง ต่อค่ะ สระอะไรคะที่อยู่ข้างบน สระ อ่ะ อ่ะ อ่านเลยลูก วออะ นอ วัน นี่สระอะไรคะเพิ่งเรียน อ่า สระแอ รอแอกอแรก ขายของมือสอง วันแรก ดอ ไอไดไม้โท ได้ ได้เลยคะ งอ เออนอ เงิน ได้เงิน ค่ะ สี่ บออาทอ บาท อ่า ต่อเลยค่ะ วัน ทออีทีมาเอก ที่ วันที่ อ่า สอองอ สอง วันที่สอง อ่า ได้ ได้ ดอไดไม้โทได้ งอเออนอ เงิน หกบาท อ่ะ อ่านทวนคำถาม อ่า คำอ่านทวนสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ ตรงนี้คือส่วนที่โจทย์บอก แต่เราจะมาเขียนในส่วนที่โจทย์ถามนะคะ อ้าว อ่านอีกครั้งนึงค่ะ ขายของมือสองวันแรก ได้เงินสี่บาท วันที่สองได้เงินหกบาท อ่ะ ทีนี้การอ่านผู้ปกครองต้องใจเย็นๆนะคะ เด็กๆไม่สามารถอ่านได้เลยในทันที ต้องใช้เวลากับเขาเยอะ ต้องฝึกเยอะ ต้องใช้เวลาใจเย็นๆนะคะ ทีนี้เขาให้ในส่วนที่โจทย์อะไรคะ โจทย์บอกมาแล้ว ให้เราเขียนในสิ่งในส่วนในส่วนที่โจทย์ถาม นักเรียนคิดว่าเราจะถามว่ายังไงเอ่ย ขายของมือสองวันแรกได้เงินสี่บาท วันที่สองได้เงินหกบาท ตั้งคำถามว่าอะไรคะ คิดสิลูก คิด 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 อ่ะคิดสิคะเราถามว่าอะไรนะ อ่าถามว่าไงดีคะ คำถามคำถามนี่หลากหลายมากไม่จำเป็นต้องถูกหมดหรือว่าตามคุณครูหรือว่าตามพ่อแม่ผู้ปกครองกระตุ้นให้เด็กคิดเองนะคะพอคิดแล้วเขาจะมีกระบวนการทักษะทางสมองที่ดีผู้ปกครองถามเด็กๆเลยค่ะเออถามว่าอะไรลูกลูกนี่ลูกหลงตอบเลยดิว่าตอบว่าหรือแต่จะคำถามตามว่าหรืออ่าอย่างนี้นะคะผู้ปกครองถามเด็กๆให้เขาคิดไม่ค่อยใช้เวลา อะไรเด็กคิดว่าอะไรคะ คำตอบถาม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 ว่าอะไรคะ อ่านักเรียนนั้นมีคำตอบแล้วมาดูว่าตรงกับของคุณครูหรือเปล่าหรือไม่ตรงก็ไม่ผิดนะคะอ่าถามว่า รวม ขาย ของ มือสอง ได้ทั้งหมด กี่บาทนะคะประมาณนี้ไม่ต้องเป๊ะเหมือนคุณครูแต่อาจจะคนบางคนอาจจะบอกว่ารวมขายของมือสองได้เงินกี่บาทก็ได้นะคะให้เป็นคำถามเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับ สิ่งที่โจทย์บอกแล้วกันนะคะ จุดสิ่งที่โจทย์ถามไม่จำเป็นต้อง ผู้ปกครองไม่จำเป็นต้องบอกว่าตามนี่เลยลูกไม่ใช่ไม่ใช่ผิดผิดไม่ผิดนะคะเป็นเป็นคำถามปลายเปิดเด็กสามารถตอบแบบไหนก็ได้แต่ให้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่โจทย์บอก ได้ไหมคะ หรือสมมติว่า เรา สมมตินอกจากตัวอย่างนะคะเช่นผู้ปกครองอาจจะสอนเช่นเมื่อวาน พ่อให้เงินสองบาทแม่ให้เงินหนึ่งบาท ลูกจะถามว่ายังไง ถามว่าดีคะพ่อให้เงินสองบาท แม่ให้เงินอีกหนึ่งบาทนักเรียนถามว่าอะไรคะ อ่านี่ก็ถามว่าส่วนที่ส่วนที่โจทย์ถามก็ตอบว่าอะไรคะ น้องมีเงินทั้งหมดกี่บาท ฉันมีเงินทั้งหมดกี่บาทอย่างนี้ก็ได้ มีส้ม สองผล ฉันมีส้มอยู่สอง ฉันมีส้มอยู่สองผล เอ่อครูให้มาอีกสามผล ส่วนที่โจทย์ถามถามว่า ฉันมีส้มทั้งหมด กี่ผลประมาณนี้เลยค่ะ และก็ถ้ายังเขียนไม่ได้ให้เขียนคำในสิ่งที่ตัวเองเขียนได้คำที่เขียนไม่ได้ก็ ให้ผู้ปกครองฝึกให้นะคะฝึกให้ดูเลยค่ะอ่ะมาดูที่นี้มาดูแบบฝึกของเราค่ะแบบฝึกคณิตศาสตร์ให้นักเรียนนำหนังสือแบบฝึกคณิตศาสตร์ขึ้นมานะคะเปิดในหน้าที่หกสิบเก้าค่ะเอาเปิดเลยลูกเปิดเลยค่ะ นักเรียนมาดูนะคะ ข้อสองคำคำสั่งถามบอกว่าเขียนสิ่งที่โจทย์ถามเพื่อสร้างโจทย์ปัญหาการบวกนะคะนักเรียนเห็นไหมคะในภาพภาพแรก ภาพแรกเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายเขาถืออะไรคะ เขาถือกระติกน้ำมีหลายสีมากเลยนะคะสวยมากทีนี้เราโจทย์ โจทย์สิ่งที่โจทย์บอกมาโจทย์บอกว่าอะไรคะ อ่ามี กระติก น้ำบอโอนอบนโต๊ะสระโอค่ะตอโอโตะไมตรีโต๊ะ เจ็ด ใบนะคะ วออางอวางเพิ่มอีกสามใบครั้งนะคะมีกระติก น้ำบนโต๊ะ เจ็ดใบ วางเพิ่ม อีกสามใบส่วนที่โจทย์ถามนักเรียนถามว่าอะไรคะ อ่าค่ะอาจจะเขียนอาจจะตอบว่า รวมมีกระติก น้ำทั้งหมดกี่ใบหรือ มีกระติกน้ำทั้งหมดกี่ใบก็ได้ประมาณนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันหมดไม่มีผิดไม่มีถูกเอาที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่โจทย์บอกนะคะเท่านี้ก็พอค่ะ ทีนี้มาดูต่อกันที่ใบงานค่ะ ใบงานก็ไม่ยากนะคะไม่ได้ไม่ก็เกี่ยวข้องกับสิ่งที่สิ่งที่ที่เป็นโจทย์ปัญหาการบวกนะคะยังเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการบวกนะคะนักเรียนก็นับภาพมาเขียนลงในสี่เหลี่ยมแล้วก็นำ นับจำนวนภาพอีกอันนึงมาเขียนลงไปนะคะแล้วก็ดูว่า เพิ่มนะคะเป็นเท่าไหร่นะคะก็เขียนรวมที่สี่เหลี่ยมนะคะ อ่าเท่านี้มีนักเรียนนับจำนวนข้างบนอันนี้โทษทีนะคะข้างบนที่เป็นแก้วน้ำสีแดงเรียนดูนะคะ แก้วน้ำสีแดงแปดสีแดงกี่ใบลูก หกใบนะคะ แล้วก็เป็นอะไรคะ แก้วน้ำสีฟ้ากี่ใบคะสองใบเป็นทั้งหมดกี่ใบนะคะนี่เป็นการทบทวนนะคะแบบฝึกหัดจะเป็นโจทย์ปัญหาส่วนที่โจทย์ถามใบงานก็จะเป็นในส่วนที่โจทย์ปัญหาการบวกเป็นการทบทวนทบทวนเรื่อยๆนะคะไม่ยากนะคะไม่ยากผู้ปกครองสามารถที่จะส่งเสริมนักเรียนได้สอนได้นะคะคณิตศาสตร์วันนี้นะคะคุณครูคิดว่าคลิปการสอนนี้ ได้ประโยชน์กับนักเรียนเยอะนะคะหลายท่านเมื่อได้ดูคลิปการสอนในกลุ่มไลน์แล้วบอกว่าดีมากเลยครูดีมากเลยเนี่ยไม่ต้องมานั่งสอนอยู่อย่างน้อยให้ลูกดูเฉยๆลูกเข้าใจครูดีใจมากนะคะดีใจมากเลยนะคะวันนี้สำหรับวิชาภาษาไทยและคณิตศาสตร์เท่านี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ เจอกันนะคะลูกบ๊ายบายค่ะตั้งใจอ่านตั้งใจเรียนด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ